ลูกใครหลานใครผัวใครญาติใครเพื่อนใครอยู่ในปอยเป็ดทุกตึกมึงโทรศัพท์ไปบอกแล้วให้มันออกมาแล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ล่าสุดมีรายงานข่าวบางข่าวมีรายงานข่าวบางข่าว ว่ากันว่า ปอยเป็ดไม่น่าจะรอด ทำไมนะปอยเป็ดไม่น่าจะรอดได้ข่าวว่าปอยเป็ดกลายเป็นสถานที่ที่บรรดาพวกทหารเขมรพอล่นออกจากสระแก้วล่นออกจากบ้านหนองจานล่นแต่ละที่ เขามั่นใจมากว่าบ่อนการพนันในพื้นที่ปอยเป็ดซึ่งมีคนไทยเป็นเจ้าของเนี่ยหลายหลังมากแล้วรวมทั้งมีอเมริกาเป็นเจ้าของคือเจ้าของของลาสเวกัสอ่ะเจ้าของบ่อนลาสเวกัสเนี่ยมันอยู่ที่ ปอยเป็ดอยู่หลายหลังเลยนะคะแล้วก็มีคนไทยทำงานที่นั่นด้วยนะฉันจะบอกให้ทุกวันนี้คนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นบางคนก็บินไปบินกลับบินไปบินกลับก็มียังอยู่ที่นั่นก็มีโดยคิดว่านะคะไม่ต้องออกมาเพราะว่าไม่เกิดอันตรายกับปอยเป็ดนะคะคนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นก็คิดแบบนี้หลายคนนะคะแหล่งข่าวของดร.มัลลิกานะคะรายงานว่านะคะ ตรงปอยเป็ดณเวลานี้กลายเป็นนะคะ ที่ซุก อาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกทหารเขมรแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะทหารเขมรและฮุนเซนมั่นใจว่าตรงจุดนั้นนะคะใช้เป็นสถานที่โจมตีประเทศไทยได้อาคารหลายอาคารก็ว่างเปล่าบางอาคารก็เป็นอาคารของเศรษฐีประเทศไทยเขาจึงไปใช้อาคารของเศรษฐีประเทศไทยนักการเมืองประเทศไทยที่เป็นหุ้นในบ่อนต่างๆเหล่านั้นแล้วก็เอาอาวุธไปไว้ในนั้นแล้วก็ตะลึงบึ้งมาตะลึงบึ้งมาล่าสุดการข่าวทางด้านความมั่นคงทราบแล้วส่วนทราบแล้วจะหลอยตอนไหนอันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะทราบแล้วจะหลอยตอนไหนดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆดังนั้นดิฉันจึงขอประกาศ บอกคนไทยที่อยู่ในบ่อนทุกบ่อนของปอยเป็ดมึงหนีได้หนีหลบได้หลบ นะคะซ่อนได้ซ่อนออกได้ออกมึงอย่าอยู่ในอาคารปอยเป็ดในคาสิโนต่างๆแต่ละแห่งเด็ดขาดไม่ว่าอันนั้นจะเป็นของคนไทยหรือเป็นของพวกเศรษฐีฝรั่งลาสเวกัสเธอรู้ไหม มันมีคาสิโนที่ผู้ลงทุนเนี่ยเป็นนักธุรกิจ มาจากลาสเวกัสซึ่งเป็นอเมริกัน นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย มันจึง spoil ตรงเขตปอยเป็ดและฮุนเซนอย่างมาก นั่นแหละเป็นสิ่ง ที่ นะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะมันถูกบรรดาพวกล็อบบี้ยิสต์ นะไปรายงานให้ทราบเสร็จแล้วก็ไปใช้เส้นใช้สาย ในทำเนียบขาว ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย นะ จะรู้4หรือรู้8หรือรู้สระแอดกันสระแอดอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจหรือว่าบรรดาพวกล็อบบี้ยิสต์ได้สตังจากการล็อบบี้เมลานีเมียของโดนัลด์ทรัมป์หรือโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่อย่างไรเราก็ไม่ทราบแต่โดยสรุปเลยก็คือหัวใจใช่ ของวุ้นเส้นกับโดนัลด์ทรัมป์อยู่ตรงนั้นแหละค่ะบ่อนลาสเวกัสอยู่ตรงปอยเป็ดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารอากาศทราบฝากกราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารเรือทราบฝากกราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารบกทราบ ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนไข่ไดโนเสาร์อย่าเว้นไข่กริปพินอย่าเว้น ขอไข่เบอร์0ลูกโตๆลงสัก 2,000 ปอนด์ 4,000 ปอนด์นะคะมันจะเสียกี่ลูกก็จ้างมันไปก่อนถ้าเกิดไข่ไดโนเสาร์ของ F16 เราจะต้องซื้อเพิ่มจากอเมริกาแล้วเสือกไม่ขายให้กับเราเราก็ซื้อที่สวีเดน เราซื้อเลยค่ะไข่ ซื้อไข่กริปพินที่สวีเดนเราไม่ใช้ F16 เราก็ใช้กริปพินค่ะเรามีกริปพินแล้วก็ล่าสุดจะซื้อมาอีกฝูงหนึ่งอีกฝูงหนึ่งไม่รู้ว่า 30-40 ลำหรือเปล่ากำลังจะเข้ามาอีกฝูงหนึ่งค่ะขอโทษนะคะมีกริปพินค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นตึกแต่ละตึกมีประมาณ105ตึก ส่วนจะเหลืออีกกี่ตึกต้องสังเกตดูนะคะไข่กริปพินเรามีพอไหมคะประมาณสัก105ใบ105ใบมีพอไหมคะมีพอที่จะถล่มปอยเป็ดไหมคะกูบอกก่อนเลยนะลูกใครหลานใครผัวใครญาติใครเพื่อนใครอยู่ในปอยเป็ดทุกตึกมึงโทรศัพท์ไปบอกแล้วให้มันออกมาแล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านเดี๋ยวนี้พวกคนไทยที่ไปเล่นพนันอยู่ที่ ปอยเป็ดไปเล่นพนันอยู่ที่บ่อนของลาสเวกัสในปอยเป็ดจำลองลาสเวกัสมาเลยสวยหรูดูแพงทีเดียวนั่นแหละค่ะทุกที่ถ้ามึงไม่ออกมึงจะเป็นลูกมะกอกฝังอยู่ในนั้นแหละทั้งแข้งทั้งขาตับไตไส้พุงแล้วก็ม้ามมึงจะถูกฝังอยู่ตรงนั้นเลยนะอ่ะรีบออกมาซะดร.มัลลิกาได้กล่าวและกูขอประกาศเลย กูได้เตือนแล้วนะ กูได้เตือนแล้วเนอะฉันได้เตือนแล้วเนอะ ฉันได้เตือนแล้วเนอะ ฉันได้เตือนได้เนอะได้เตือนแล้วเนอะได้เตือนแล้วเนอะเป็นรายงานข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวทางด้านความมั่นคงหรือความมั่งคั่งอะไรจะรายงานก็ตามแต่ข่าวที่รายงานมักจะเชื่อถือได้และขณะเดียวกันอีวุ้นเส้นและไอ้วุ้นเส้นกับฮุนมาเน่นมันคิดว่า รัฐบาลไทยที่รักษาการโดยเสี่ยหนูจะไม่กล้าสั่งการตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตรงปอยเป็ดเด็ดขาดเพราะว่ามันมีคนที่รู้จักเสี่ยหนูอยู่เป็นเจ้าของบ่อนตรงนั้นน่าจะเยอะแยะไม่งั้นคงจะไม่มีภาพหลุดออกมาหรอก something like that แต่เสี่ยหนูเนี่ย เขาเนี่ยก็ประกาศในวันนี้บอกว่า เขาเนี่ย ก็มีสติดีพอ ที่จะไม่เอา อะไรนะ ประเทศชาติอะไรเนี่ยไปแลกกับคะแนนเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฉันจำไม่ได้สับนะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้นดิฉันก็มั่นใจ ว่าเสี่ยหนูก็รวยเบอร์นั้นแล้วส่วนใครจะเป็นเจ้าของบ่อนก็ช่างพ่อช่างแม่มันเถอะใครจะเป็นเจ้าของสแกมเมอร์ก็ช่างพ่อช่างแม่มันเถอะหลังเลือกตั้งใหม่จะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายก ก็เสี่ยหนูก็ได้ชื่อแล้วว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแค่นี้ก็มีรูปติดฝาส้วมที่บ้านแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแคร์อะไรมากนะคะประเทศชาติคือประเทศชาติอย่าเอาประเทศชาติไปเล่นการเมืองเด็ดขาดนะคะ บ่อนนั้นจะเป็นของ ประเทศอเมริกาจะเป็นของ วุ้นเส้นหรือจะเป็นของนัก ไออันวา แขกที่ทำผิดกติกาของพระเจ้าหรือบ่อนนั้นจะเป็นของนักการเมืองไทย บ่อนนั้นจะมีหุ้นเป็นทหารไทยเกษียณราชการไปแล้วนั่งพะงาบพะงาบอยู่หรืออะไรก็ตามแต่ โยนไข่กริปพินใส่ไปเลยค่ะท่านผู้บัญชาการทหารอากาศอย่าได้เว้นค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวปี2ปีท่านเกษียณแล้วเนี่ยดิฉันจะเอาชื่อท่านเนี่ยมานั่งพูดให้ประชาชนเนี่ยได้ระลึกถึงทุกวันทุกวันทุกวันเวลาเจอท่านที่เซเว่นหลังจากที่ท่านเกษียณราชการไปแล้วดิฉันจะยกมือไหว้สวัสดีตลอด ดิฉันจะยกมือไหว้ตลอดเลยฉันจะบอกให้นะคะท่านจะต้องเป็นคนที่เกษียณราชการไปโดยที่ประชาชนคนไทยจะต้องระลึกชื่อของท่านไปตลอดชีวิตของพวกเราท่านจัดแม่มไปเลยค่ะ จัดแม่มไปเลยค่ะท่านขาจัดแม่มไปเลยค่ะไข่ไดโนเสาร์นะคะไข่ไดโน ไข่ F16 ไข่ F18 นะคะจัดไปเลยค่ะไข่กริปพินใส่สักตะกร้า2ตะกร้าเอาเบอร์0 2,000 ปอนด์นะคะท่านกลับขอบพระคุณค่ะ กูรักผู้บัญชาการทหารอากาศ กูรักผู้บัญชาการทหารอากาศ ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> แล้วฉันก็รักผู้บัญชาการทหารเรือดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> โอ้ยรักมากรักมากชอบผู้บัญชาการภาคหนึ่งชอบผู้บัญชาการอะไรนะ ผู้บัญชาการภาคสองผู้บัญชาการภาคหนึ่ง รุ่นนี้มากเลยรักดุดันไม่เกรงใจใครรักมาก